หลังจาก ที่พยายามเบ็ดมานะครับ ฝนตก เลยได้ออกไปสาเลยได้มาสาครับ เหงื่อละเมิดว่าแม่นสิบ่หมาน ก็ยังหมานอยู่เก่าอยู่ครับ มาเบิ่งโตปลาโอ้ยว่ามันสิแห้วบ่แห้วเลยครับ อ้วนๆเลยปลาคอ หนึ่งแต้ม เบิ่งตัวนี้โอ้งามเลยครับ สองแต้ม อือนี่ที่เด็ดเลยครับ เบิ่งตัวปลาดุก อือใหญ่ๆเลยครับ ตัวสามงาม อุ้ยนั่น ปลาเค็งครับตายครับตัวนี้ โตปลาเข็งโอ้ ตัวใหญ่ครับ ปลาเสียม ปลาเข็ง เออปลารดครับตัวนี้ โอ้ มาเบิ่งครับ เบิ่งตัวปลาดุกตัวปลาค่ออ้วนตับเลยเออมีตัวงามๆเบิ่งตัวปลาเข็งมั้งครับ ถือว่าโอเคอยู่เบ็ดหล่อนทุกหลังเลยครับนี่ ไปได้ไปได้รอบสองเลยครับ ฝนมันตกออกไปสาขาดหมดเหยื่อหล่อนหมดใส่เหยื่อดินนะครับเหยื่อดินขอบจักรวาลเขาว่า กินทุกชนิดปลา ได้ไปยามรอบสองก็ได้ ได้เสียบเหยื่อทิ้งไว้ถ้าไปลุ้นมื้ออื่นเช้าครับผม ถือว่ามีแต้มกลับบ้านอยู่ หลังฝนตก ฝนตกแห้งพร้อม หมานคือเก่าแล้วครับ นี่ครับมื้ออื่นเช้าลุ้นนำกันครับพี่น้อง